ขอเสียงให้กับแดนเซอร์ของ Rit ด้วย สุดยอดมาก ก็ไม่ต้องมาหาดูขาดเธอมันก็เหมือนขาดใจ ไม่ได้ไปถึงล้านลามาให้ใจเธอละลานี่แค่เธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจ ไม่อย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอ สุดที่รักเพราะเธอคนเดียวจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังหรือฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกมาสุดที่รักพูดความในใจที่เธออยากยิน ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง ที่อยากจะขอความที่บอกว่า I miss you. Oh, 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 oh. สุดยอดมาก ที่สุดอะโอ้เธอช่วยหันมาหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไร ซะแล้วนะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังหรือฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลย พูดความในใจที่เธออยากยิน ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังจนซึ้ง ที่อยากจะขอความสุขมากกว่า I miss you เอาในขอดูมือของทุกคนหน่อยแล้ว One two three four น่ารักมาก สุดยอดโอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหม เพียงแค่อยากให้จำฉันขอสั่งคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ที่โปรดดังๆว่ายังคิดถึงฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆ บอกเลยสุดที่รักทุกความในใจที่เธออยากมี ที่โปรดดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังจนซึ้ง ที่อยากจะขอตอบสักภาพว่า I miss you คิดถึงซึ้งป่ะ ขอบคุณครับ ขอเสียงแดนเซอร์ขอเสียงกับแดนเซอร์คนนี้ด้วยครับ นะฮะนอกจากจะรูปหล่อยังเต้นเก่งด้วยนะฮะสุดยอดจริงๆนะครับอวยกันเองนะฮะ ก็ นะฮะจบไปแล้วสองเพลงนะครับ เพิ่งผ่านไปสองเพลงอะผมมาตั้งนานแล้ว ฮะ อะไรนะฮะ ออกไปไม่ได้เขากั้นรั้วไว้ ฮะ ไม่ได้ครับเป็นคนอยู่ในกรอบนะฮะ มีคนตีกรอบไปนิดเดียวก็ออกไปไม่ได้แล้วนะฮะ เป็นคนดีมากจริงๆนะฮะ ก็นะครับ วันนี้ก็แบบเบอร์เนาะงงไหมงงกับ Rit ไหม ร้องเพลงผิดไปสองเพลงแล้วนะฮะ เพลงตัวเองด้วยนะฮะ ไม่เมื่อคืนอยู่เวรนะครับเมื่อคืนอยู่เวร ก็แบบว่า ก็อยู่เวรอะ อยู่เวรตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับอยู่ถึงเที่ยงคืนนะฮะ ก็กว่าจะกลับถึงบ้านก็ ก็แบบหัวจะถึงหมอนอะไรเงี้ยมันก็แบบง่วงอ่ะแต่ว่าแบบ เช้าก็ต้องตื่นแต่เช้าอีก ฮะ เขาเรียกร้องคะแนนสงสารอยู่ไง สงสารนิดนึงนะฮะ ก็นั่นแหละเล่าให้ฟังเฉยๆมีอะไรหรอกนะฮะ ก็นะครับพูดอะไรดีอ่ะก็จริงๆวันนี้ก็คือเอ่อตอนแรกว่าจะเตรียมเพลงใหม่มาร้องนะฮะ นี่บอกแต่ต้นงานเลยนะไม่ต้องลุ้นเลยนะคุณนะฮะ ว่าจะเตรียมเพลงใหม่มาร้องนะครับ แต่ว่า เออเห็นว่า เห็นว่ามันจะเป็นการส่งท้ายปีเก่าใช่ไหมฮะ ต้อนรับปีใหม่ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาส่งท้ายเพลงเก่า ไปต้อนรับเพลงเก่าในปีหน้าอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่นะครับ จริงๆก็ว่าจะหามาแล้วแหละไม่ยังไม่ได้เพลงโดนใจนะฮะ ก็แก้ตัวอีกแหละฮะ ฮะ เพลงอะไรนะฮะ ยังไงก็โดน พูดไปก็ลืมลง ไอ จี ให้นะฮะ คือเดอะสตาร์เขาลงกันมาตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบสองแล้วนะฮะ ลี่ยังไม่ลงอยู่คนเดียวให้คุณพี่ชายนะฮะฮะ อะไรนะฮะ เดี๋ยวก็โดน โอ้ไม่ไม่กลัวฮะ ต้องให้มันรู้ว่าใครใหญ่กว่าใคร อะไรนะ อะไรใหญ่ ถามกันอย่างนี้เหรอ ไม่ดีมั้งไม่เอาเด็กๆอยู่เยอะนะครับโปโลโล ไม่เอาสิ มางานไหนก็ลากเข้ามางานด้วยตลอดเลย ปล่อยเขานอนอยู่บ้านสบายๆมั่งนะฮะ ฮะ อะไรนะ ไปอะไรนะ ฮะ อ๋อไปแคสงาน อ๋อ พอดีมีภาษาอังกฤษอยู่ในนั้นไงฮะแล้วแบบอาจจะออกเสียงไม่ชัดนิดนึง อย่างนั้นแหละ อ่ะนะครับ ฟังเพลงดีกว่าไหมล่ะเรา นี่ผมจะตกเครื่องนะเขาบอกว่า ห้าโมงเนี่ยไม่ทันได้ตัดจบเขาจะมาขี่ นะฮะ อ่าสัญลักษณ์ไงหมดเวลาแล้วอย่างเงี้ยจะทำอย่างนี้ ร้องเพลงน้องของเรา คิดเรื่องจะคุยกันไว้เดี๋ยวเรื่องหน้ารอบหน้าให้คุยด้วยเบรกหน้าเบรกทุกเพลงเบรกทุกเพลงนะครับ ไปฟังเพลงนี้กันนะครับ Please ครับ